ภัยรายวันโดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอนบนเวทีสีกากีมีแต่รอยแผลเน่า บนเวทีชกมวย สีกากีในศึกแย่งชิงชัยชนะเพื่อตนเอง ใครใหญ่กว่าใคร ยังชกกันอยู่อย่างเมามัน น่าติดตามดูในยกสุดท้าย อย่าได้พลาดเป็นอันขาด คู่ชกสำคัญระหว่าง บิ๊กโจ๊ก บิ๊กต่อ บิ๊กต่าย บิ๊กเต่า ใครจะได้รับการชูมือ คณะกรรมการข้างเวที คณะกรรมการกลาง คะแนนอยู่ในมือ ผู้ตัดสินบนเวทีเรียบร้อยแล้ว นายกเศรษฐาทวีสิน ในฐานะหัวหน้าค่ายนักมวยต้องคิดให้รอบคอบ วางตัวเป็นกลางได้ไหม ดูลีลาท่าทีนักมวยแต่ละค่าย ต่างมั่นใจในชัยชนะ น็อกแน่นอน โดยเฉพาะโจ๊ก ลูกคนใต้ รัวหมัดใส่คู่ต่อสู้อย่างเมามันมาตลอดประกาศก้อง สู้ตาย ส่วนคู่ชก บิ๊กโจ๊ก แต่ละคนก็อาศัยช่องทางชนะได้ลอยลำ จากองค์เชียร์ชนชั้นใน ค่ายเจ้าขุนมูลนาย ส่วนกองเชียร์ประชาชน มองมวยคู่เอกบนเวทีสีกากีทั้งหมดได้แต่มองด้วยความอดสูใจกับพวกนักมวยมียศสูงเหล่านั้นอยากตะโกนใส่ พวกคุณล้วนเป็นผู้มียศมีตำแหน่งใหญ่โต คับบ้านคับเมือง มีหน้าที่ดูแลความเป็นธรรมเบื้องต้นของประชาชน ไม่สมศักดิ์ศรีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่รู้สึกรับผิดชอบในหน้าที่ออกมาแฉชี้หน้าใส่กัน คุณคือพวกตำรวจสีเทาใช่ไหม มาทะเลาะกันอยู่ได้ ไม่อายฟ้าอายดิน ไม่กลัวนรกกินหัว ตั้งแต่หัวจรดหาง ที่ต่างฝ่ายต่างเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วให้คนอื่น ใช่เฉพาะประชาชนเท่านั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาระดับล่างๆลงมา เขายังส่ายหน้า นายคือแบบอย่างไม่ดี แล้วจะมาเร่งรัดให้พวกผมทำดี ไม่ละอายแก่ใจกันบ้างหรือ ศึกสีกากีวางมวยใส่กันครั้งนี้ ประชาชนได้อะไรบ้างครับ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน